ครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่าเรื่องช่วงที่เรียน Nurse Aid หรือช่วงที่เรียนนะครับพนักงานผู้ช่วยการพยาบาลว่าต้องเรียนอะไรบ้าง ให้ฟัง แต่ก่อนที่จะเล่าว่าเรียนเรื่องอะไรบ้างเนี่ยอยากจะย้อนกลับนิดนึงว่าเราจะเลือกสถาบันที่จะเรียนอย่างไรนะครับมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งนะครับสถาบันที่เราจะไปเรียน Nurse Aid เนี่ยผ่านการรับรองหลักสูตรจากสำนักงานการศึกษาเอกชนนอกระบบแล้วหรือยัง สอง เปิดมามากกว่า ห้า ปี สิบ ปีแล้วหรือยัง ถ้าเปิดมานานเนี่ยหลักสูตรจะถูกปรับปรุงพัฒนาให้ทันสมัยและก็ได้มาตรฐานอยู่เสมอ เราจะได้เปรียบ ข้อ สาม เรียนแล้วกล้าการันตีหรือเปล่าว่าจะไม่ตกงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะสถาบันที่เปิดใหม่เขาจะไม่ค่อยกล้าที่จะการันตีว่าเรียนแล้วจะไม่ตกงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีสถาบันไม่กี่ที่ที่กล้าการันตีว่าเรียนแล้วไม่ตกงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะซึ่งเป็นหน้าที่เราต้องสืบค้นแล้วก็หาให้เจอ ต่อมาข้อที่ สี่ มีรุ่นพี่จบแล้วหรือยัง ถ้ามีรุ่นพี่เนี่ยยิ่งดีใหญ่เลย เพราะการมีรุ่นพี่เนี่ยมันได้เปรียบ รุ่นพี่จะบอกว่าทำตัวแบบไหนปฏิบัติตัวแบบไหนนะครับให้เราฟังเพื่อที่เราจะได้บรรจุงานนะครับ ทีนี้มาสู่เรื่องของเราเรียนอะไรบ้างนะครับ Nurse Aid เรียนอะไรบ้าง พี่จะพูดรวมๆไปเลยนะครับ เรียนเรื่องการล้างมือนะครับ ล้างมือแบบถูกวิธีนะครับ ล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนนะครับ ล้างมือก่อนที่จะเข้าช่วยคุณหมอหรือพี่พยาบาล ล้างมือก่อนเข้าห้องผ่าตัดนะครับ เรียนเรื่องการใส่ผ้าปิดปาก เรียนเรื่องการใส่เสื้อกาวน์ถอดเสื้อกาวน์เรียนเรื่องการหยิบจับของอาปลอดเชื้อ ไม่ให้มันปนเปื้อนนะครับ หยิบจับอุปกรณ์ทางการแพทย์นะเรียนเรื่องการทำแผลแบบต่างๆ แผลแห้งแผลเปียกนู่นนี่นั่น มีมากกว่า สิบ แผล เรียนเรื่องของการวัดสัญญาณชีพ สัญญาณชีพมีทั้งหมด สี่ ตัว Vital Sign นะครับ สัญญาณชีพคือ Vital Sign ก็จะมีความดันโลหิต ชีพจร หายใจแล้วก็อุณหภูมิ เรียนเรื่องการเตรียมสารน้ำทางหลอดเลือดดำ เรียนเรื่องการเตรียมเคลื่อนย้ายคนไข้แบบต่างๆ เรียนเรื่องการช่วยดูดเสมหะ เรียนเรื่องการช่วยเตรียมอุปกรณ์ให้อาหารทางสายยาง เรียนเรียนเรื่องการช่วยเตรียมใส่สายสวนปัสสาวะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย เรียนเรื่องการ flushing ทำความสะอาดเพศหญิงหรือเพศชายนะครับ เรียนเรื่องของการ ซี พี อาร์ ช่วยฟื้นคืนชีพนะครับ แล้วก็เรียนเรื่องทักษะเด็ก ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำเด็กนะครับ เรียนเรื่องการห่อตัวเด็ก อุ้มเด็กนะครับ อุ้มแบบต่างท่าต่างๆนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ